อ่ะบิ๊กบอส วันนี้วันพระนะลูกขอโชคหน่อย
อ้าววันพระก็ใส่เสื้อสีขาว
อ๋อไม่เป็นไรลูกวันนี้เราไปสอบ เอา ล้วงล้วงล้วง
แต่ใส่ผิด
ล้วงหน่อย ล้วงไหหน่อย เออล้วงไหล้วงไห ล้วงไหล้วงไหเอาลองถูกรางวัลนะวาย เยอะจัง เอามาให้พ่อสองอัน เอามาให้พ่อสองอัน เอามาให้พ่อสองอันเร็ว เอาไหนให้พ่อ อ่ะหล่นมาแล้วหนึ่ง
เอาที่เหลือมาให้หมด ขอดู
เอามาเอามาให้พ่อ
สอง
อ่ะขอ
อันนี้สอง
อ่ะม้วนม้วนเก็บไว้เดี๋ยวพี่ไบร์ทจับ เอามาให้พ่ออันนี้ถูกไหม
ถูก
ไหนอันนั้น ถูกไหมไม่กินลูกเอามาให้พ่อ อันนี้นะ แค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
มาอันนั้นพ่อขอด้วย เอามาพ่อขอ อ่ะพี่ไบร์ทมาแกะมา ในเลขอะไรอันนี้ถูกไหมถูกไหม ไหนเด้อเด้อ อ่ะพี่ไบร์ทแกะ อันนี้เลขอะไร เลข9 9ใช่ไหม
เก้า
อ่ะอันนี้อะไร98
ใช่
98 98
ก็เอาอะไรที่
แล้วก็อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะแกะให้หน่อย
เก้า
อะไรทำไม
เก้าหัวกลับ
986
ใช่986
986นะครับของคนนี้นะ986อ่ะทีนี้มาตาบิ๊กไบค์ละ
เรายังไม่ได้เริ่มใส่เลยเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใส่ไม่ถูกทาง มันใส่ยังไงเนี่ย ใส่ไม่เป็นเลยเนี่ย